ทีหลังจะแดกนะช็อกโกแลตกูอ่ะกินแล้วเป็นอย่างเงี้ย
กูไม่รู้ว่ามันคึกหรือมันยังไงกันแน่
ใช่ที่ไหนอะ
หาแดกแล้วกวนส้นตีน
เออ
มันเป็นช็อกโกแลตเวย์ ช็อกโกแลตโปรตีนเข้าใจไหม
ใช่เหรอ
ใช่ที่
เขาจะไป
ช็อกโกแลตโปรตีน
อ๋อมันกินแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
มันอยากวิ่งไงออกกำลังกาย
ศรรามก็กินเหรอวะ
กินที่มึงเห็นแขนมันเนี่ยใหญ่เท่าหัวพ่อมึงเนี่ยหัวพ่อมึงเนี่ย
เขาทำอะไรอะเต๋า
ฮะ เขาเวทไง เวทไงยกเนี่ย40 กิโลนะ
เหรอ
เออดัมเบลพวก สองทีวาง
ทำไมไวจัง
เดี๋ยวแขนแตก
เล่นน้ำหนักเยอะอ่ะแล้วมึงไม่ช่วยเขาห่มละเนี่ย
เอ้า
เออเนี่ยห่มเป็นไม่ห่มเหรอเพื่อน
เออ
นี่บวชตั้ง
บวชนานเปล่า
กูมีบวชตั้ง4 เดือนนะ
โอ้ยบวชเยอะนะเนี่ย
บวชเยอะสิ
เข่งป่ะ
เข่งสิ
ยังไงวะ
ผู้หญิงมาวัดไม่เคยมองหน้า
แสดงว่าเข่งจัด
มองนมมองนม
นมอะไร
นมเขาเอามาถวายนะคะ